หมานคักหมานหมาน ทุกเห็ดข้างล่างก็เห็ดโคนเต็มหม้อกอกตะกร้า อย่าหาไข่มัน ดอกนี้ดอกเดียว โอ้ยดอกนี้ก็งาม เจอไหม นี่แหละเคลียร์เลยอยู่โซนนี้แหละ จิ้มจิ้มจิ้ม เนี่ยสามไข่เลี้ยงกันสี่ไข่น้อยพุ่น เฮ้ย เนี่ย ตรงนี้อีกเนี่ย พุ่นน่ะ ไข่เป็น ออกหลายคักเอาจิ้ม มามาพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย เนี่ย นี่อีก นี่ไข่น้อยๆ สิจิ้มมองไหนก่อน โอ้ย กันจนจะไม่ไหวแล้วเนอะ ว้ายพี่น้อง นู่น เห็ด ละโงกไม่เจอเห็ดดงและเห็ดละโงกวันนี้ โอ้ยดอกเห็ดกำลังงามเลย เรียงกันทราบลาบนะไข่ เนี่ย พูดน่ะอุ้ย อุ้ยไข่ใหญ่มากเลยเนาะ พูดน่ะ
โอ้อันนี้สวยๆนั่นแหละ
อืม เนี่ย เหมือนไข่เป็ดอ่ะ ตัว หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด อ้าว นู่นเก้าไข่ สิบ สิบเอ็ด พี่จบมาดูดิ อันนี้ดอกนึง โอ้ย อุ้ย อุ้ยพี่น้อง บานแล้ว ดอกนี้ยังบานเลยเอ้ย หมดกระไร ตัว หมดหมดหมด อืม เห็ดละโงกพี่น้อง ไข่นึง กำลังเป็นไข่ไข่อยู่เพียบ เห็ดละโงกงามหลายไข่นี่นี่ไข่หนึ่ง เห็ดกำลังออกเพื่อ เต็มกระตะตะกร้าแล้วเด้อ อันนี้เหลือง ไข่ใหญ่น่าจะอยู่ข้างบนพี่จวบ นู่นสองเนี่ยเป็นไข่ตะมุตะมิอยู่ มันเป็นไข่ไข่อยู่น่ะ ได้ไหม เห็ดตะมุตะมิอยู่ เจอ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 เห็ดไข่ นี่นี่อีกไข่นึงใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ เฮ้ย สวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดผึ้งนกยูง อืมดอกของ ขาเว้ย โอ้ย อ่อนอ่อน ว้าวไข่แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งตะมุตะมิเลยเห็ดละโงก นี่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 ไข่นึง หาเก็บเห็ดโคนไปก่อนโอ้ย เห็ดโคนก็ชราภาพเลย ตุ๊ นี่โอ้ เกือบเกือบชรา จีจี แดง จิ้มเห็ดปลวกแดงโอ้ โอ้ย ว้าวเอา เสียมมา นี่ได้สามดอก อาเก็บ โอ้ยขายได้นะ นี่ดอกงาม โคน